โอเคนะครับ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ก็ยังผมเจ้าเก่าครับจำกันในเกม Fuck Night at Freddy <laughs> นะ ก็ในเกม Five Nights at Freddy's นะ part ที่2กันนะ จะมาเล่นกันต่อในคืนที่3กันเลยนะผม ผมว่าผมจะเปิดกล้องนี่ก็อยากจะเปิดแต่มันเปิดไม่ได้โคตรโคตรน่าเซ็งอ่ะนะฮะก็กว่าผมจะอัดได้โคตรทรมานแล้ว โปรแกรมมันมีปัญหามันขัดอะไรกับเครื่องไม่รู้นะก็ไป restart เครื่องก็ได้นะผมโอเค เล่นกันต่อเลยสักคืนที่3ดูซิว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนโอเค ไปชมกันเลย ตอนเที่ยงคืนณคืนที่3โอเคนะก็รอมันโหลด <coughs> ฮาย หัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะก็คือเรื่องเหนียวไก่นะครับผมทุย เห็นตังกันเหลือเกินเอาใครโทรมาครับเหนียวไก่บ่ เหนียวไก่บ่ อันดับแรกเอ้ย พี่ไก่หาย พี่ไก่หายไปแล้วจังหวะนี้เอาเฮ้ยพี่ไก่ เฮ้ยมาถึงมึงเอาเลยเด้อพี่ไก่
Hello, hello.
พี่ไก่ครับ
Hey, you're doing great.
ฮัลโหลเห็นเหนียวไก่กูไหมโอ้ my god พี่ไก่แดกสายไฟแล้วจังหวะนี้
Most people have blonde. I mean, they usually move on to other things by now.
อ้าวเฮียอ้าวดับเลย ครับจังหวะนี้
I'm not implying that they died.
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
That's not what I meant.
ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยนะสำหรับ เกม Horror นี่ถ้าผมไม่มี
Anyway, I better not take up too much of your time.
คำหยาบนี่ก็เป็นไปไม่ได้เพราะเกมแม่งน่า กลัวสัสๆโอ้โห
Maybe something tonight.
โอ้ my god อ้าวหายไปแล้ว โอ้ my god ดีครับ
I had an idea. If you happen to get caught,
เที่ยงคืนก็เอาเลย บอ
to avoid getting stuffed into a Freddy suit,
พี่ไก่ จ๋า พี่เป็ดพี่ไก่อย่าทำร้าย ผมเลย
try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that
ผมยังไม่อยากจะจบ ไปในคืนที่ 3
maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
พี่ไก่เอ้ย ยังอยู่ นะ ผมส่องพี่ ไก่กันจังหวะนี้
I wonder how that would work.
ผมส่องไก่แล้ว
Yeah, never mind. Scratch that.
เฮ้ย
It's best just not to get caught.
ตอนนี้ <laughs> อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนนะครับแต่ จังหวะเนี้ยผมเหงื่อออกทั้งตัวแล้วนะครับผม
Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
โอเค ถ้าเสียงเกมเบาต้องขออภัยนะเพราะอ้าวเฮ้ย ไก่เอ้ยอีไก่บ้า อีไก่บ้าอีไก่บ้ามึงไปอยู่ไหน อีไก่จังรวยเอ้ย อีไก่ โอเคอยู่ห้องน้ำนะฮะจังหวะนี้ไก่อยู่ห้องน้ำ Let's eat มากินกันเถอะ ตีหนึ่งอะครับผม ตีหนึ่งอะฮะ โอ้ย น่ากลัวเลยขนาดนี้เอาน้ำหมดนะจังหวะนี้แสบคอฮะ <coughs> คอแห้งเฮ้ย ยังอยู่ฮะ ยังอยู่กันครบใช่ไหมฮะจังหวะโอ้ my god ไอ้เฮียนี่ <laughs> ขอไปฮะไอ้ตัวนี้นะเขาว่ากันว่าผมดูของคุณเจมส์นะคือผมเห็นพอมันวิ่งออกมาปุ๊บนะเราต้องรีบปิดประตูนี้เว้ยไม่งั้นมันจะมาเอาเหนียวไก่เราไปเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันจะมาหลอกเรานะมันจะเป็น เราจะกลายอ้าวเฮ้ยอี ไก่ครับอ๋อยังอยู่อ๋อทำไมมองไม่เห็นวะ โอ้ my god นะคือเราจะกลายเป็นดาวนะคือมันจะมาหลอกดาวเนี่ยคุณหลอกดาวทุยนะฮะก็โอเค คืนที่3กูจะรอดไหมวะเนี่ย อีบ้าเอ้ย มา เหนียวกงเหนียวไก่มา บอกแล้วว่ากูไม่มีเหนียวไก่จะมาเอาให้ก็บอก มาบอกมาเลยอย่ามาเอาดีๆนะเหนียวไก่เนี่ยผมไม่มีก็บอกว่าไม่มีไงตามล่าหาเหนียวไก่กันอยู่ได้กูไม่ได้เอาเหนียวไก่ไป นะจังหวะนี้อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ my god ไก่เอ้ย มึงมาแดกสายไฟทำไมตรงนี้ฮะอร่อยบ่สายไฟเนี่ย ตีสองครับผมจังหวะนี้ อีไก่เอ้ยผมเฝ้าไก่ครับจังหวะนี้โอเค เราต้องเฝ้าไก่ไว้ฮะแดกสายไฟไปนะเพื่อน นะ โอ้ my god เกมบ้าเลยวะเนี่ยได้ข่าวไปภาค2สำหรับเกม Five Nights at Freddy's at Freddy Five Nights at Freddy's ตอนนี้อีหมาหายไปแล้วอีหมาผมต้องโอ้ อ้าวชิบหาย ใครมาแดกกล้องวะครับ ไก่เอ้ยมึงมาแดกสายไฟทำโคอะไร อ้าวโอ้ my god จังหวะนี้โอ้โหอีหมาเอ้ยอีหมาอีหมาอีไก่อีตัวอะไรไม่รู้โอ้ คืนที่3อะผม คืนที่3อะ ตีสองฮะจังหวะนี้มาถึงโอ้ มึงอย่ามาจ่อหน้ากล้องจังหวะนี้แบตเหลือ 58% แล้วฮะ โอ้ยจะรอดไหมวะเนี่ย อีหมาอีหมาอีไก่อีเป็ดอ้าวพี่หมีไปแล้วพี่หมีของเราก็ไปด้วย3ตัวเลย3ตัว ไม่ได้แดกกูละ ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ my god สายมาปะไม่มานะไปยังอยู่อีกจะมาแดกกูถึงไหนโอ้โห พี่หมีอะ พี่หมีของเราอะ โอ้ยไก่ไปแล้วจังหวะนี้ โอ้ยตีสามนะครับผมตีสามนะฮะโอ้ยเอาพี่หมีเราไปไหนอะ พี่หมี เสียงใครมาอ้าวเฮ้ย ไก่หาย อ๋อถอยหลังไปแล้วฮะจังหวะนี้ไก่บอกกูไม่อยู่แล้ว อ๋อนี่อยู่กันแถวๆไปหาแดกไป เหนียวไก่อะ <laughs> ไปซื้อเหนียวไก่เอาไป ผมไม่มีเหนียวไก่เป็นแค่รปภธรรมดา ผมไม่ได้เป็นคนเฝ้าเหนียวไก่เข้าใจไหมอย่ามาเอาเรื่องกับผม เหนียวไก่อยู่ตรงหน้ารถหน้าเซเว่นอ่ะเฮ้ย มาทำไมตรงนี้ <laughs> นะก็เห็นดังกันใหญ่เลยนะแค่เหนียวไก่เหนียวไก่ ขายเหนียวไก่นี่รวยนะผมว่านะโอเค อีหมาอยู่นี่ฮะ อีไก่อีกแล้วอีไก่เดี๋ยวกูจับไปทำเหนียวไก่ เดี๋ยวกูจับไปทำเหนียวไก่เลย ไก่บ้า โอเคไอ้ไก่อ้าวเฮ้ย โอ้โหมึงมาเลยจังหวะนี้มึงมาเลยฮะจังหวะนี้มาเลยครับ ไม่แดกกูหรอกครับจังหวะนี้ แบตผมเสียวแบตหมดว่ะ ไปสักทีเฮ้ยไก่ นี่มีตัวอะไรไหมไม่มีนะ เฮ้ยไก่ไปยังโอเคไก่ไปแล้วโอเค โอ้ย ขอโทษ ขอโทษครับโทษครับ บอกว่าอยากเดินมาก ตี 4แล้วครับ ไก่ไปไกลๆนะจังหวะนี้ เฮ้ย ใครมาเฮ้อเฮ้อเฮ้อแถวนี้มึงเป็นซันตาคลอสกันเหรอโอ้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 เฮ้ยมึงอย่ามาขอร้องมึงอย่ามาของขวัญกูตอนนี้ นะเหนียวกงเหนียวไก่อย่าไปหาเอาเองไป นะครับ นะครับ อีไก่เอ้ยนี่จับไปทำเหนียวไก่ รู้จักไหมเหนียวไก่อ่ะเฮ้ยอย่ามาหากูขอร้องกลัว เร็วตี 5 สิครับ อีนาฬิกา เดินเร็วหน่อยโอ้ my god นะฮะเราเห็นพี่ไก่นะนาฬิกาไม่เคยบอกเวลานานแค่ไหน ผมคือถ้าผมเปิดกล้องเสร็จผมต้องรีบเอาลงมาฮะไม่งั้นเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวเปิดอยู่กล้องทิ้งไว้นะจังหวะนี้โอ้ my god อีหมาเอ้ยกูละเกียดหมาเหลือเกินมาสใกล้หน้าห้องกูเลยนะฮะไปเอาเหนียวไก่ไกลๆไปอีไก่ก็มี อีไก่อ่ะผมว่าตอนนี้ประหยัดไปแล้วเหลือ 20% เดี๋ยวไม่รอด นะครับผม สำหรับอีหมานี่ต้องเฝ้าไว้อะ ต้องรีบเปิดกล้องรัวๆ ผมว่าเดี๋ยวเสียวไก่มันมาตี 5แล้วครับผมจังหวะนี้ตี 5แล้ว กับอีแบตอีก 18% ฮะ อ้าว มึงมาแดกกล้องทำไม อีบ้าเอ้ย มาหาเหนียวไก่ก็ไม่บอกอ้าวยังอยู่ครับจังหวะนี้ พี่หมาของเรายังอยู่นะผม พี่ไก่อยู่ห้องน้ำ พี่ไก่อยู่ห้องน้ำพี่หมีล่ะ พี่หมีหายตัวฮะพี่หมีเขา illusion เอ้ย illusion มันแยกร่างมัน invisibility นะฮะเล่นดอทมากไปช่วงนี้นะ เร็ว บอกไว้เลยนะว่าทีมนั้นนั้น noob นะครับผมนะทีมนั้น noob อะ โคตร noob เลยฮะ มี3ตัวฮะ3รุม1โคตร noob ยังหลอกผมไม่ได้อย่ามาหลอกผมนะ อย่ามาหลอกผมขอร้องนะถ้ามาหลอกที่แบบมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ อีสัตว์ ไม่ได้แดกกูหรอกเฮ้ย6 โมงกันแล้วมึงก็รีบไปหน่อยเข้าใจไหม บัตรกูจะหมดขวาอย่ามาซ้ายมาแล้วจังหวะนี้ซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้ว6 โมงเถอะครับ6 โมงเถอะกูขอล้างแบตอย่ารีบหมด แบต โอ้โห เย้6 โมงแล้วเว้ย เย้ คืนที่สี่ คืนที่สี่แล้วครับ คืนที่สี่แล้วฮะจังหวะนี้ คืนที่สี่แล้ว คืนที่สี่แล้ว จังหวะนี้คืนที่สี่แล้วโอเคอยู่กันครบถ้วนนะครบถ้วนโอเคเฮ้ย แบตหมดแล้วจังหวะ เปิดมานี่ โอ้โห โอ้โห แบตนี่หมดโคตรเร็วฮะจังหวะนี้
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four.
Hello hey what's up guy oh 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 my god อะไรทำไมภาพมัน
Really do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
กระพริบตอนนี้ผมขนตูดลุกไปหมดแล้ว
It's been a bad night here.
เต้นเป็น จังหวะให้จังหวะนี้ตูดผมโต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 ไม่ใช่
I'm
เฮ้ย
kind of glad that I recorded my message for you
อย่ามาหลอกผมไม่มี บ้า
when I did.
ผมถ้า
Hey, do me a favor.
รู้สึก มีคน spoil มานะฮะพี่ผมเนี่ย
Maybe sometime
คือเขาบอกว่า
check inside those suits
ในคืนที่ 5 พี่หมีจะออกโรงนะหรือว่าคืน
in the back room.
4 วะ
I'm going to try to hold out until someone
คืน 4ไอตัวเนี้ยออกโรง
checks.
นะ
Maybe it won't be so bad. Yeah,
โอ้ย
I always wondered what was in all those empty heads
ทำไมแบตหมดเร็วจังวะ
back there. You know.
อ้าว อีไก่หายไปแล้วครับจังหวะนี้ กูตกใจเสียงโทรศัพท์ อีบ้า อีไก่ โอเคไก่อยู่ห้องอาหาร โอ้ my god จะต้องผ่านคืนที่4ไปให้ได้อะอีหมาโอ้ my god โอ้ยเฮียอีเหี้ย โอ้ยอย่ามาหลอกกูเลย อย่ามาหลอกกูโอ้ยไก่เว้ยไก่มึงจะมาตามหาเหนียวไก่กันเป็นทีมไม่ใช่ไหมได้เหนียวไก่อ้าวเฮ้ยอีหมีหายอีหมีหายไปแล้วครับจังหวะนี้ อีหมีของเราได้หายตัวไปแล้วได้หายตัวไปแล้วครับ ตีหนึ่งครับจังหวะนี้เราจะใช้แบตต่อ1ชั่วโมงต่อ 20% นะครับ ซึ่งอีหมากับอีหมีแล้วก็อีไก่หายตัวไปแล้วสามารถหาอีหมีอ้าวเฮ้ยอีหมาหายอีหมาหายอีหมาหาย อีหมา อีไก่นะครับอีไก่ยังอยู่นะส่วนอีหมาที่หายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่หายอะไรก็ไม่รู้โอเคมาทางที่อ้าว อีหมาเอ้ยมึงมาดักหน้ากล้องทำคุอะไร อ้าวอีเป็ดอีเป็ดอีไก่ อีไก่ ไก่หาอะไรแดก อีไก่ครับ หาอะไรกินเหรอครับ โอ้ยกูละเสียว นะก็ เอาไว้คลิปเนี้ยคำหยาบกระจายเชื่อผม นะครับคำหยาบนี่แบบเต็มไปหมด นะฮะ มึง invisibility กันเหรอครับ ฮะ คุณมึง invisibility กันเหรอครับ หาไม่เจอเนี่ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ยครับแมปบั๊กป่ะครับคือแบบ อ๋ออีนี่ โอ้โหอีหมาอยู่นี่ครับอีหมาทางซ้ายมืออะอีหมาก็คือมันอยู่ตรงช่องนี้โอ้เห็นแล้วเห็นไก่แล้วมันสงสัยโอ้ตีสองครับผมยังแบตเตอรี่น่าจะอยู่พอนะถ้าแบบมันไม่มาเยอะเกินนะโอเค จังหวะนี้เหนียวไก่ถูกครอบ โอ้ my god เห็นเป็ดหายไปแล้วผมก็เสียวโอ้ my god เสียวไข่กันเลยทีเดียวโอ้ my god นะก็ อาจจะตาลายหน่อยเนื่องจากผมเปิดกล้องขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆนะแบบถ้าแบบรัวๆนี่ก็อาจจะแบบพุ่งทุย นะฮะ อีไก่หายโอเคไปไกลๆนะไก่ ไก่นะ โอเคอีหมาอยู่ห้องไหนมีห้องคนเก็บของ ห้องพานโรงก็ว่ากันไปนะฮะ โอ้ยตีสามมันคงจะออกมากันเยอะนะผมว่า เราเล็งไว้2ตัว supply กับนี่โอเคห้องโอเค นะตอนนี้มีคนส่งเหนียวไก่มาที่เรานะซึ่งจะมีบุคคลมาเอาเหนียวไก่ของเราไปด้วยได้แก่พี่หมากับพี่ไก่แล้วก็พี่หมีนะจะมาทำการลักเหนียวไก่ของเราไปนะเราต้องทำการปกป้องเหนียวไก่อย่างสุดชีวิตนะผมในเรื่องนี้ผมเขียนสคริปต์ขึ้นมาเองนะทุยนะฮะ เราต้องทำการปกป้องเหนียวไก่ไว้ให้ได้นะฮะซึ่งเหนียวไก่นี้ อีเป็ดเอ้ยไปแดกสายไฟไกลๆได้ไหมได้ไหมอีหมามาต่อหน้าต่อตามึงจะมาหากูทำไม อีหมาเอ้ยโอ้โหมึง จะ
Shake that.
มึงกลายเป็นชาวล็อกไปแล้วจังหวะนี้นะ จังหวะนี้พี่ไก่ของเราได้กลายเป็นชาวล็อกนะตีสามนะครับผม ไปยังโอเคไปแล้วฮะ ไปแล้วนะครับผมใครเล่นต่อตาอัดหน้าอีกโอเคช่างเขาไป ช่างเขาอะช่างเขาอะ ไปไกลๆได้แล้ว โอ้โห อยู่ห้อง supply อีกบ่ อยู่แต่ห้อง supply supply นี่ก็เป็นห้องแบบพวก ถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ก็แบบเอาของฟรี เย้ สบายเลยฮะสำหรับเซิร์ฟที่เป็น supply เอาเข้าเรื่องของเราเลยครับ เกือบจะพูดว่าทุย อ้าว จังหวะนี้นะ ไก่หายไปแล้วนะ ไก่เหนียวไก่เหนียวไก่หายไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่ นะแล้วผมเอาเหนียวไก่ก็มายุ่งขออภัยนะ ก็คือแบบอยากยุ่งหน่อยครับ มันเป็นอะไรที่แบบมัน ตลกดีนะ มันเป็นเรื่องที่ตลกมาก หนูเอาซื้อเหนียวไก่ไว้ ถ้าอันนี้ผมไม่ได้อ่านข่าวเองนะ คือมีเพื่อนเขาเล่ามาบอกว่า คือแบบซื้อเหนียวไก่ไว้นะ วางไว้หน้ารถมั้งเนาะ แล้วเข้าไปเซเว่นเท่านั้นแหละ เหนียวไก่หายนะฮะผม ตี 3นี้ก็สามารถสังเกตเห็นได้ว่า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงจะมาดักหน้ากล้องทำคู่อะไร อยากออกกล้องขนาดนั้นเลยบอ โอ้ my god ไอ้นี่เริ่มออกเปิดประตูมาแล้วฮะจังหวะนี้ ผมยังไม่อยากตายนะ เพราะว่าต้องปกป้องเหนียวไก่ของเราเอาไว้ ปกป้อง ปกป้อง มึงก็มาเล่นกล้องกันอยู่ได้ สายฟงสายไฟอ่ะ มาแทะกันทำไม อีบ้าเอ้ย ชิบหายแล้วครับ แบตเหลือ 30% จะเหลือพอ6โมงไหมวะเนี่ย ถ้าแบตหมดนะ สิ่งที่ผมจะทำนะ ไม่ต้องพูดกันมากมายอ่ะ ผมเอาหัวออกจากหน้าจอฮะ เท่านั้นแหละครับ นะฮะ เข้าใจตรงกันนะผม ก็เดี๋ยวผมจะก้มไปอยู่ใต้โต๊ะเลยทันทีนะ แต่ผมจะไม่ถอดหูฟัง เพราะผมพร้อมที่จะกรีดอัดไมค์นะ <laughs> นะ เราจะต้องผ่านคืนที่4ไปให้ได้นะ เกมติ๊งต้องปัญญาอ่อน อีหมี มีหมี มีไก่ มีหมา แค่ตุ๊กตา โอ้ my god อีหมาเอ้ย มึงมาทำไม กูไม่น่าด่ามึงเลย ไปยัง ไปแล้วครับ ไปได้นะ โอเค ตี 4ตี 5เลยหน่อยสิวะ เฮ้ย อีไก่ไม่ใช่นะ อีไก่ อีไก่ โอ้ my god มันพร้อมจะออกมาจะเอ๋หน้าเราทุกวินาทีแล้ว ดูจากสภาพ นะฮะ โอเค โอเค อีไก่อยู่นู่น อีเนี่ย โอเค ยังอยู่ ไก่ อ้าว ไก่หาย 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 เหนียวไก่ดูหาย เราจะตั้งชื่อพี่ไก่ของเราว่าเหนียวไก่นะ เพื่อเป็นการเรียกแบบง่ายขึ้น ง่ายขึ้น เหนียวไก่หายไปนะฮะ จังหวะนี้ เหนียวไก่เข้าห้องน้ำหรือเปล่าฮะ เนื่องจากตรงนั้นที่เหนียวไก่อยู่ก็เป็นห้องน้ำอยู่นะ เดี๋ยวจะมีเหนียวหมาเหนียวหมีนะ เดี๋ยวก็จะแบบเป็นเห็นหมีกันเลยทีเดียวเชียวนะ แบบ ถ้าเห็นหมีเนี่ยจะต่อคืนที่5นะ แบบว่าไม่ค่อยทำความสะอาด ทุย นะ ก็จะเจอพี่หมี เราจะทำการ เราจะได้เห็นหมีกันในคืนที่5แน่นอนนะ เชื่อผม ไม่ อีนี่ โอเคยังอยู่ อีไก่ อีเหนียวไก่ อ้าว ล็อกอีกตัวฮะจังหวะนี้เป็นชาวล็อกอีกตัวพี่หมาของเรากลายเป็นชาวล็อกนะฮะ
Shake that.
ชาวล็อกนะฮะ เตอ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 นะฮะ พี่หมาของเราได้กลายเป็นชาวล็อกนะฮะ โอ้ยอ้าวเฮ้ย ไก่ อีไก่ อีไก่ โอ้ แบตเหลือ 10% นะจังหวะนี้เฮ้ย6 โมงแล้วสิ6 โมง 6 โมง 6 โมง 6 โมงขอแล้วครับ6 โมงนะครับ ได้เป็นภาระของพวกครู นะฮะขอลองครับช่วย6 โมงทีฮะ โอ้ my god ดิซ่า มาตอนแบตกูจะหมดและมันก็ใกล้จะ6 โมงแล้ว6 โมงเร็วๆสิครับ6 โมง เย้ ว้าวนะก็ เย้ คืนที่5ยังไม่เล่นนะโอเคตัดคลิป โอเคนะฮะก็ จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ Five Nights at Freddy's part ที่2กับคืนที่3และคืนที่4ที่เรารอดมาได้อย่างโดยไม่โดนหลอกเป็นไงล่ะครับเล่นแบบขั้นเทพ โอ้ย นะฮะผมว่าเดี๋ยวคืนที่5เนี่ยต้องโดนไอ้หมีหลอกชัวร์เชื่อผมเมื่อเดี๋ยวโดนหลอกแน่นะฮะ ก็นะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ติดตามกันมานะเราไว้เจอกันนะ part ที่3กับไอ้หมีบ้านะตุ๊กตาไอ้เกมตุ๊กตาผีนะแบบเห็นหมีกันเลยทีเดียวเชียวนะอันนี้ก็เกมส่วนเกม Horror นี่ผมก็จะแบบ cast นั่นนะ cast เรื่อยๆนะแต่ไอ้เกมเนี้ยผมก็คิดว่าวันต่อคลิปแล้วกัน ผมไม่ cast ต่อแล้วเพราะว่าถ้าผมเล่นเกม Horror นะแบบ cast เสร็จ part นึงแล้ว cast ต่อเลยผมว่านะผมปวดหัวตายนะตอนนี้แบบไม่ไหวแล้วนะไว้ อย่าลืมนะกด Like and Subscribe ด้วยนะอย่าไลค์แล้วก็แชร์ให้คนอื่นดูกันด้วยนะผมว่าผมร้องจะเป็นยังไง <laughs> นะคืนที่5นี่ได้กรีดแน่เชื่อผมหรือเปล่าวะครับนะก็แล้วแต่นะแล้วแต่ในเรื่องเกมเลยว่าผมจะเจอยังไงก็นะเกมนี้ราคากี่บาทเป็น100 กว่าบาทนะส่วนภาค2ก็ออกมาแล้วรู้สึกจะเป็นส่วนสนุกนะเป็นส่วนสนุกนะโอเคนะเดี๋ยว ภาค1จบเดี๋ยวไปเจอภาค2กันแน่นอนนะแน่นอนครับผมโอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะอย่าลืมนะตามหาเหนียวไก่ให้เจอเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นะโอเค goodbye yeah ว้าว goodbye bye แจ้